นอกจากที่เพิ่นสิมีต้นบักเชอร์รี่แล้วเพิ่นยังมีต้นบักพลัมรวมถึงต้นบักพีช ต้นบักเดื่อ ต้นบักองุ่น ต้นบักทันหรือว่าพุทราจีน อีกทั้งยังมีพวกผักพวกต้นไม้ ต้นกล้วย ต้นไผ่ แม่นหยังเพิ่นก็เฮ็ดไว้เบิดพี่น้อง เรียกได้ว่าบรรยากาศร่มรื่นเป็นตาอยู่ เย็นตาเย็นใจดีพี่น้อง อีกทั้งดอกไม้ก็หลายหลาย มาเที่ยวแล้วดอกกุหลาบกำลังบาน แต่ว่ามาเที่ยวนี้มันโรยเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นกล้วยเพิ่นเนาะ ต้นไผ่ หน่อมันก็ใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้องต้นไผ่ อันนี้คือรั้วบ้านเพิ่น เพิ่นใส่ต้นไม้เป็นเครือไว้ มันก็เบิ่งงามตาดี อันนี้คือบักเดื่อพี่น้อง มันยังบ่ทันได้สุกคัก เที่ยวหน้าคือสิได้สุกอยู่ดอก อันนี้ต้นเอ่อหนองบัวหลวงเพิ่น ต้นบัวหลวงเพิ่นเนาะค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาอยู่บ่บ้านเพิ่น งามตาเย็นใจดีหลาย